สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่กันที่ตลาดสดยามเช้านะครับ วันนี้เราก็จะ พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับตามร้านค้านะครับที่ขายผักอยู่เนาะนะครับแล้วก็มีน้องสองคนนะครับมาช่วยแม่ขายผักแล้วเราก็ มานะครับ ชม นะครับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้เนาะนะครับในตลาดสดนะครับยามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด นะครับ ที่ตลาดยามเช้าแห่งนี้เนาะนะครับก็ จะ ขายผักอยู่ทุกวันนะครับอยู่ที่ตลาด นะครับแล้วก็จะมีน้องๆนะครับสองคนเนาะมาช่วยแม่ขายผักนะครับเราก็ พอดีวันนี้วันหยุดนะครับก็เลยมาถ่ายทำบรรยากาศให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับกับบรรยากาศยามเช้าของวันหยุดนะครับเราก็เลยนำพาบรรยากาศนะครับ ที่ร้านขายผักเนาะนะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยเนาะ นะครับ บรรยากาศเช้าวันหยุดนะครับก็จะ มีร้านขายผักขายเนื้อขายหมูทุกวันนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชมกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับกับบรรยากาศ นะครับยามเช้านะครับกับร้านขายผักเนาะนะครับแล้วก็บรรยากาศยามเช้าของวันหยุดวันนี้นะครับ